สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังจากประเทศเพื่อนบ้านครับ ซึ่งเป็นกุมารชนิดหนึ่งที่เป็นกายสิทธิ์เทพ นั่นก็คือมะเตรีหรือว่านัตเตรีนั่นเองครับ มะเตรีนั้นเป็นกุมารขั้นกายสิทธิ์เทพ มีฤทธิ์เหนือกว่ากุมารทั้งปวง และมีลักษณะเป็นหุ่นไม้แกะสลักทรงเครื่องตามแบบฉบับของชาวพม่า ซึ่งสำหรับการสร้างนัตเตรีนั้นนะครับ อาจารย์ปู่ฤาษีพุทธเวศจะเดินยานตั้งขัน และก็เรียกกุมารด้วยมนต์กำเนิดมะเตรีตามตำรับพม่าโบราณ จนทำให้เกิดเป็นจิตกุมารที่มีฤทธิ์เรืองกล้า ก่อนจะสำทับด้วยพระมนต์หัวปานตามตำรับเทพเจ้าปุราณ จนดวงจิตของกุมารนั้นยกระดับขึ้นเป็นกายสิทธิ์ครับ บังเกิดเป็นกุมารที่สำเร็จด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระเวทของเทพเจ้าปุราณ โดยไม่เกี่ยวข้องกับวิญญาณชั้นต่ำอื่นๆ หรือว่าภูตพรายเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ซึ่งนเตรีนั้นนะครับเป็นกุมารสายขาว และมีตบะเหนือกว่ากุมารชนิดอื่นๆ มีฤทธิ์ที่แรงกล้าในระดับเทพบริวาร ที่เจ้าของนั้นสามารถขอพรและใช้งานได้อย่างใจนึก ให้แต่คุณโดยฝ่ายเดียวไร้โทษภัยใดๆทั้งสิ้นเลยครับ มะเตรีนี้ให้ตั้งบูชาในที่ที่เหมาะสม ต่ำกว่าพระและเทพ แต่ให้อยู่สูงกว่ากุมารและวิญญาณภูตผีปีศาจทั้งปวง หากไม่เกินไปกว่าวิบากกรรม ก็จะสามารถดลบันดาลความสำเร็จให้กับผู้ที่บูชาได้ครับ ซึ่งผู้ที่บูชามะเตรีนั้น จะต้องบูชาด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนไม่ให้ขาด เพราะว่าน้ำมะพร้าวนั้นเป็นน้ำบริสุทธิ์อันเกิดจากธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เทพเจ้าทั้งหลายโปรดปรานครับ อีกทั้งยังเป็นของที่มีฤทธิ์เย็นช่วยในการดับทุกข์ นอกจากนั้นครับ เมื่อสิ่งที่อธิษฐานสมดังปรารถนาแล้ว ก็ต้องจัดมะพร้าวอ่อน1ลูก กล้วย2หวี ธูป12ดอก เทียน12เล่ม ถวายให้กับมะเตรี เป็นการบูชาเพื่อตอบแทน เมื่อกล้วยเปลี่ยนสีแล้วสามารถเอามารับประทาน เป็นของที่มีสิริมงคล หากจัดถวายได้ทุกวันจันทร์จะดีเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะฉะนั้นการบูชามะเตรีถือเป็นสิ่งที่มงคลสำหรับผู้ที่บูชาครับ สำหรับมะเตรีนั้นนะครับ ผมขึ้นชื่อว่าเป็นกุมารที่มีชื่อเสียงของชาวพม่า เป็นศิลปะกุมารทองสายประเทศพม่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุด พอๆกับเทพทันใจในพม่าเลยทีเดียวครับ ถ้าไปประเทศพม่า คนพม่าจะรู้จักกับมะเตรีและเทพทันใจพอๆกัน เพราะมะเตรีนั้นเป็นกุมารทองที่มีชื่อเสียงในการให้โชคลาภ ให้ความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย ความร่ำรวย แก่ผู้ที่บูชาเป็นอย่างมาก ซึ่งบันดาลโชคลาภทรัพย์สมบัติความร่ำรวยและความสำเร็จต่างๆให้กับผู้ที่บูชา จนมีชื่อเสียงมากๆครับสำหรับมะเตรีรุ่นนี้นะครับปลุกเสกโดยปู่ฤาษีสายเทพอินเดีย ลงประทับด้วยหลวงตาน้อยวัดโคกสลุดจังหวัดพิษณุโลกทำการอัญเชิญเทพปู่ฤาษีเพื่อมาปลุกเสกซึ่งถือว่ามีความขลังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากจะบูชามะเตรีกุมารสายพม่าท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับซึ่งก็จะมีมากมายหลายสีสันนะครับให้ท่านได้เลือกและถ้าหากว่าท่านนะครับต้องการที่จะพูดคุยปรึกษากับเราท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับและท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับและก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆและสินค้าอื่นของร้านเรานะครับสวัสดีครับ